โอ้ ปลา เฮ้ย โดนครับ โดนครับ ปลาอะไรครับ มาดูนะครับ โดนครับ โดนครับ ปลาอะไร สวัสดีครับ พบกับช่องพรานตั้มบ้านนา Channel ครับ วันนี้พรานตั้มมาตีกระดี่เหล็กอีกครับ นี่ครับ กระดี่เหล็กพรานตั้มครับ เดี๋ยวเราจะมาตีคลองอำเภอจักราชครับ ปลาก็ปิดๆ ครับ ฝนรินครับ ไม่รู้ว่าปลาจะกัดไหมครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ กระดี่เหล็กพรานตั้มครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตีกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มีตัวกัด เอา โดนครับ โอ้ หลุด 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 ปลากดหรือเปล่าวะ หมายแรกก็ไม่ได้ตัวเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมหนึ่งครับ กัดกระชากแบบนี้เหมือนจะเป็นปลากดครับ ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ปลาค้าว กัดแล้วกระชากเลย ตรงนี้ก็เห็นขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะตีย่ำดูครับว่ามันจะกัดไหม ตรงนี้เห็นปลาค้าวขึ้นครับ เราย่ำไปสักพักมันจะกัดไหมครับ ได้ไปหลายตัวแล้วครับตรงนี้ แต่ว่าปลามันก็หลายตัวอยู่ครับ เราจะย่ำครับ ย่ำดู เราดูมันจะกัดไหม นู่นหมู่กันก็ตีอยู่ฟากนึงครับ นู่นอยู่ฟากนึง อีกคนหนึ่งครับ เห็นมันขึ้นใต้นี่ละกี้ กัดไหมตรงไหน เหมือนปลามันย้ายวังเนาะนี่ ขึ้นแล้ว ต่อย ใหญ่ ขึ้นโชว์ตัวอีกเลยครับ เดี๋ยวเราจะรอดูครับว่ามันจะกัดไหม ตีย่ำไปเรื่อยๆครับ ไม่ปลาก็เราครับ ยอมแพ้ รอดูครับ
หลายดิ
มันขึ้นอยู่ใต้ร่มไม้ครับ เดี๋ยวเราจะรอดูครับมันจะกัดไหม ขึ้นอยู่ใต้ร่มไม้ครับ ใต้ต้นฉำฉาครับ รอดูครับมันจะกัดไหม ตีกระดี่ต้องใจเย็นครับ ค่อยตีหาไปเรื่อยๆครับ เราไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหน เราตีหาเอาครับ
เออ เอา โอ้ หลุดแกะ อู้ เฮ้อ โอ้ ไอ้วะ
หลุดอีกครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาค้าวครับ เพราะเห็นมันขึ้นอยู่ครับ ตีย่ำไปตำมามันกัดเลยครับ เสียดายครับ ย้ายไปบ่อนใหม่ครับ ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยกลับไปย่ำใหม่ครับ ย้ายไปบ่อนใหม่ก่อน มันกัดเดี๋ยวมันจะเข็ดครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปย่ำใหม่ครับ
ขึ้นอยู่ตรงนี้
วันไหนปลาขึ้นดีๆเนี่ยก็ บางทีก็มีตอครับ มันจะมีวังบนที่มันอยู่ครับ มีวังปั๊บมันก็จะขึ้นบนแต่มันบางทีก็เป็นตอบางทีก็เป็นพุ่มไม้ครับพุ่มไม้ที่มันจมน้ำอยู่ครับ
ฮะ ไม่เหลือเลยอะ มันไม่ได้หายใจแล้ว ไม่ได้หายใจมัน โอ้ติด ทุกอย่างยกเว้นปลา เฮ้ยคือปลานี่วะ โอ้ปลาเฮ้ย โคตรใหญ่ครับ โคตรใหญ่โคตรใหญ่โคตรใหญ่ โอ้ ตูนยังตูนครับนี่โคตรครับ <laughs> ปลาครับปลาไหนปลาซ้ำไม่หมานแล้วครับหมานแล้ว นี่ครับโอ้ยังใหญ่ครับกดเหลืองครับ กัดกระดี15 กรัมหมานครับหมาน
เราจะลองเปลี่ยนสีดูครับ ฝนมันตกครับ อากาศมัน ไม่มีแดดครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้สีแป๊ดๆดูครับ สีส้มครับ ไปครับ ไปลองครับ บัวน้อยช่วงหลายครับ ตียากหน่อยครับ ตีมาบางทีก็แต่บัวน้อยครับ เชียงราย แต่ว่าก็เห็นมันขึ้นเราก็จะลองตีดูครับ มันก็จะอยู่ตามบัวน้อยตาม พุ่มไม้ในน้ำครับ ตรงไหนที่เราเห็นมันขึ้นเนี่ยเรา รู้แล้วครับว่ามันมีตัวครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันจะ ว่ายไปทางไหนครับ เราก็ต้องตีหาครับ ตีหาไปเรื่อยๆครับ ก็จะอยู่แถวๆนั้นเลยครับ ถ้ามันซบจังหวะเจอเหยื่อเรามันก็กัดครับ ตีก็ดีต้องเตรียมเหยื่อไว้หลายๆครับ เพราะเราไม่รู้ใต้น้ำมันมีอะไรครับ วันนี้ผมก็ขายไปเดียว2ตัวครับ เราไม่รู้ว่าในน้ำมันมีอะไรเราก็ตีหาไปเลยครับ เกาะเราก็ไม่ลงครับ มันลึก น้ำมันลึก อันตรายครับ
โดนครับ โดนครับ ปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ครับ กดอีกแล้วครับกดครับ เห็บ มาเลยครับ กดไซส์สวยๆเลยครับ ครับ กระดี่เหล็กพรานตั้มครับ ไก่ตาครับ ใช่ไหม ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเนื้ออ่อน ครับ
อันนี้เราก็ย้ายมาตีในอ่างตกแก้มลิงครับ จะเป็นอ่างแก้มลิงนู้น ฝั่งนู้นเขาตกปลาสร้อยอยู่ครับ มันขึ้นกัดปลาสร้อยตุ่มตามตุ่มตามครับ ปลาค้าว แต่ว่ามันยังไม่ยอมกินเหยื่อครับ ยังไม่ยอมกัดกระดี่ครับ รอดูว่ามันจะกัดไหมครับ หลายตัวเลยครับ ในอ่างแก้มลิงตรงนี้ครับ ปลาค้าวครับ คนตีปลาสร้อยเขาก็ได้ไปหลายตัวแล้วครับ มันทอยปลา ทอยปลาน้อย กินตะขอเบ็ดทองครับ เอาได้เขาก็ได้หลายตัวแล้วครับ ตัวประมาณ 2-3 โลเนี่ยครับ รอดูครับว่ามันจะลงพื้นไปกินกระดี่เราไหมครับ ปลาเนื้ออ่อน ปลาลำพองก็หลายครับในอ่างนี่ครับ ส่วนมากจะได้แต่ปลาลำพองครับ ปลาค้าวขึ้นแต่ว่าไม่กัดครับ
ตัวนี้แล้วครับ ปลาอะไรครับ มาอีกแล้ว ปลาเสียม ปลาเสียม เนื้ออ่อนอีกแล้วครับ เนื้ออ่อนมาอีกแล้วนี่ครับ ใช่ไหม มานี่ครับ
เขาเรียกปลาปะโอน
ฮะ
ปลาปะโอน
ปลาปะโอนเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราย้ายมาตีอีกมุมหนึ่งครับ ตีมาข้างๆ บ่อนที่ว่าเขาตกปลาสร้อยครับ คนละฝั่งกันครับ ฝั่งนี้มันจะตีถึงบ่อนที่ปลาขึ้นครับ เราเลยย้ายมาทางนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูครับว่าจะยอมกัดไหมครับ ปลาค้าวนี่ครับ ตีหาเอาครับ บางทีวันวันหนึ่งนี่กัดจักทีก็มีครับ แต่ว่าก็ตีเอา ตีหาครับ ไปหานู่นครับ ไม่ใช่ไปเอา ก็เลยต้องตีหาเอาครับ ตีหาเรื่อยๆ อยู่กับใจครับ ต้องอดทนครับ ตีกระดี่นี่ต้องอดทนสุดๆ ครับ ไม่เหมือนตีปลาช่อนหรอกครับ ตีปลาช่อนเราก็จะอ่านหมายรู้เรื่องว่าตรงไหนมันน่าจะมีปลา ว่าจะมีตัวอยู่ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เราตีหาอย่างเดียวครับ เห็นขึ้นได้แต่ก็ไม่รู้ว่าปลามันไปทางไหนครับ ขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ๆครับในแก้มลิงตรงนี้ครับ แต่มันไม่ยอมกัดครับ เหยื่อมันหลายครับ ปลาสร้อยมันหลาย มันไปกัด ไม่รู้ว่ามันจะลงพื้นหรือว่ามันจะลอยรอกินปลาสร้อยครับ เราก็ไม่ได้ลองตีลอยดูครับ ตีจมอย่างเดียวครับ ตีหาไปเรื่อยๆครับ อาทิตย์ที่แล้วตรงนี้ก็ไม่ได้มาตีครับ อาทิตย์นี้ก็เลยลองมาตีดูครับ ว่ามันจะมีตัวไหมครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ตีแต่คลองฝั่งนู้นครับ คลองต่อจากกันนี่เลยครับ ที่อ่างบ่อนตีปลาสร้อยนี่ไม่ได้ อ่างบ่อนที่เขาตกปลาสร้อยนี่ไม่ได้มาตีดูครับ วันนี้เลยมาลองเราดูว่ามันจะได้ตัวไหมครับ แต่ว่าขึ้นนี่คือน่าอัศจรรย์ครับ หลายแท้ๆครับ ปลากรายก็มีครับ กรายปลาค้าว ปลาชะโดไม่มี ชะโดไม่มีครับ ไม่เห็นปลาชะโดขึ้น แต่ปลาเนื้ออ่อนนี่ทอยดีชิบหายเลยครับ ทอยเหยื่อดีครับ แต่ว่ามันกินไม่ได้ครับ มันเป็นกระดี่ใหญ่ครับ ถ้าเป็นกระดี่จัก 7 กรัมเนี่ย สวยเลยครับ ถ้าจะตกปลาเนื้ออ่อนครับ อันนี้เราเผื่อหวังปลาค้าวครับ เราก็เลยใช้กระดี่ใหญ่ครับ 15 กรัมครับ ตีไปนั่งคุยกันไปครับ เราก็ไม่รู้มันจะกัดตอนไหนนะครับ ทีสองคนก็นั่งคุยกันไปครับ นั่งตีเลยครับ หาที่นั่งตีดีๆ ใจเย็นๆครับ ตามร่มไม้ครับ ตามไม้ไปนี่ อากาศร้อนก็ต้องหาร่มไม้ตีครับ ไม่ไหวครับ ร้อนโพด แดดอย่างแรงครับ แต่ตอนนี้ฝนมันเชิงครึ้มครับ ดีหน่อยครับ มันขึ้นอยู่ตรงหน้าทุ่นบ่อนเขาตกปลาสร้อยเลยครับ เราตีไปทางหน้าทุ่นบ่อนเขาตกปลาสร้อยก็ไม่กัดครับ มันจะกินแต่ปลาสร้อยเขาครับ กระดี่เหล็กเราไม่ยอมกัดเลยครับ มันคงรู้ครับ สงสัยมันจบปริญญาเลยครับ ปลาค้าวอ่างนี่ครับ แต่ว่าเราก็จะตีไปเรื่อยๆครับ ไม่กัดก็เดี๋ยวรู้เรื่องครับ ไม่กัดเราก็ถอยแค่นั้นแหละครับ เพราะว่ามันไม่กัดเนาะครับ เราที่ตีอยู่ไปก็เมื่อยครับ แต่เราย่ำอยู่นี่ก็นานเลยครับ อันผมตีนี่ตีปล่อยถึงพื้นเลยครับ ปล่อยถึงพื้น ลากมากับพื้นเลยครับ ไม่ได้ให้มันลอยครับ ลากมาเลียบดินมาเลยครับ ถูดินมาเลยครับ ปลาค้าวถ้าลองมันไม่ลอยเนี่ย มันก็จะอยู่กับพื้นนะครับ มันจะชาร์จอยู่กับพื้นเลยครับ มันจะไม่กินลอย ถ้าปลากรายนี่จะตีแบบตีโรยครับ ตีหมุนหมุนหมุนขึ้นปล่อยตก หมุนหมุนหมุนขึ้นปล่อยตกครับ แต่ปลาค้าวนี่เลียบดินมาเลยครับ ผมตีนะครับ แต่คนอื่นตียังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ที่ผมได้มาก็ตีเลียบดินมาเลยครับ
โดนครับ โดนครับ ปลาอะไร โอ้ เห็นไหม ได้อยู่ครับ <laughs> เกาะหาง บอส เกาะหางครับ ปลาลำพองใหญ่ เฮ้ย ใหญ่ครับ <laughs> เกาะหางครับ มานี่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกระดี่เหล็กพรานตั้มครับ วันนี้ว่าเราจะได้กี่ตัวครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานครับ เราจะได้ปลากี่ตัวกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลากดสองตัวครับ ปลาลำพองสามตัว นี่ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่ครับ หมานอยู่ครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพรานตั้มบ้านนา Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพรานตั้มจะพาไปหาอะไร ไปทำอะไรครับ กดไลค์ กดแชร์ไว้ กดกระดิ่งไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ